สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาเที่ยววัดโนนคูนน้อยอีกนะครับ เข้ามาเป็นรอบที่สองท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็เลยนำพาท่านผู้ชมเข้ามา เบิ่งในวัดตอนนี้ผมมาฮอดประตูโขง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องหมอลำเทิงนะครับ กด subscribe กด กระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชม ได้มาเบิ่งนำกันได้มาเห็นนำกันนะครับ อันนี้เป็นวัดบ้านโนนคูนน้อย วัดโนนคูนน้อย ตำบลหนองหว้านะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ มีโอกาสได้ มานำภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ บางจุดผมจะให้ภาพเป็นตัวบรรยายเลยนะครับ ผมสิบ่เว้านะบางหม่อง แต่ว่าบางหม่องกะ ท่านผู้ชมกะ เบิ่งเสียงไปพร้อม อันนี้คือส่วนใหญ่แล้วเพิ่นมาเพิ่นสิมาตีฆ้อง แต่มื้อนี้ยังบ่ทันเห็นเสียงฆ้อง อ่าบางวันมี ทายกทายิกาเข้ามาก็จะมาตีฆ้อง พี่น้องมาตีฆ้อง ให้ดังม่วนให้เสียงดังให้เสียงก้อง อันนี้เป็นป่าดอกไม้ ขออนุญาตบาดคำท่านผู้ชมโอ้ย ไอก่อน <coughs> มาเบิ่ง มาย่ำใดงามนั่นย่ำนั่นท่านผู้ชมโอ้ยเป็นตาสะอ่อนน้ำเพิ่น เป็นตาสะอ่อนนะครับ พี่น้องอย่าให้ เบิ่ง เอ่ออยู่ในคลิปแล้ว
อนุโมทนาบุญนำคุณโยมสุริยาคุณโยมนีดาศรีวิไลคุณจากอำเภอเมือง
พี่น้องคิดจากมานะครับ คิดจากมาเบิ่งกับมาเบิ่งได้ มาด้วยตัวเจ้าของเองนี่สิ
จังหวัดศรีสะเกษรวม
สิเห็นแบบ สวยงามเลยนะครับ
รวมถวายปัจจัยพัฒนาวัดนำพระอาจารย์สองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุกำลังดื่มน้อง
ตอนนี้ทาง ทางพิธีกร
ให้คุณโยมและครอบครัวอย่าเจ็บอย่าจน
บ่ บ่แม่นนั่นน่ะนี่ท่านผู้ชมบ่แม่นงานเด้
มั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลกองทองไหลมา
เพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้คนเที่ยวอยู่ตลอด อ่า
คือพลานำมหาสมุทรใหญ่เกิน
ท่านก็จะมาเที่ยวได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ใหญ่ขาดเข้ามาค้าขายธุรกิจการงานของมือให้ได้เงิน
ผู้หญิงผู้ชาย นะครับ เข้ามาได้ตลอด นะครับมางานแนวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเกิน
อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่จะ
สาธุ
ให้ท่านได้ดูสิพาท่านผู้ชมออกไปเบิ่งอีกจุดหนึ่ง จุดนั่นก็สิเป็นดอกไม้หลากสีคือกัน แต่ว่าบ่ได้ตั้งแนวนี้บาดมันสิย่อย สิเป็นดอกไม้เป็นย่อยเป็นย้อยลงมานะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นดอกไม้เป็นกระถางเอามาตั้งเอามาวาง บ่ว่าสิเป็นดอกดาวเรืองบ่ว่าสิเป็นดอกโอ้ยผมก็บ่จักว่าดอกไม้นี่มันสิเป็นดอกไม้สีอิหยังแหน่เป็นดอกไม้อิหยังแหน่เนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปก็ อ่าสงสัยแนวใดก็สามารถสิสอบถามหรือคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาเด้อท่านผู้ชมนะครับเบิ่งคลิปพ่อใหญ่เสถียรก่อนคำหมอลำเทิง พี่น้องบ่เข้าใจจุดใดมาย่านบ่ถือ กะ ง่ายๆเขาคันแม่นแล่นมานำทางเส้นสองสี่นี่ก็เลี้ยวเข้ามาแถวบ้านเพกนะครับ เขามาฮอดกลางบ้านเพกแล้วเฮาก็จังค่อย เลี้ยวซ้ายมาอีกรอบนึง นะครับสิมีป้ายบอกท่านมาตลอดนะครับจะมีป้ายมาบอกมาตลอด แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นภาษาเขบเนาะ ขัดจากเบิ่งแบบสาใจมาด้วยตัวท่านเองเลยนะครับมาดูด้วยตาท่านเองท่านจะได้เห็นภาพสวยๆจะได้เบิ่งแบบสวยๆแบบเบิ่งแบบงามๆนะครับ ลีลาการถ่ายรูป ลีลาการถ่ายรูปถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวบัดนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งดอกไม้หลากสีเนาะ มันสิมีทุกสีเลยท่านผู้ชมเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโค้งๆเป็นโดมนะ ทำเป็นโดมแต่เอาเอาดอกไม้มาพัน เอาดอกไม้มาพันใส่บัดเนี่ยก็สิเฮ็ดให้มันเป็นย้อยลงมานะครับแต่ละสีแต่ละสีโอ้ยสวรรค์น้ำเพิ่น งามเลยท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับเป็นตะเบิง ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ในคลิปนี่อาจสิบ่ทอ อาจสิบ่ทอท่านผู้ชมย่างมาเบิ่งด้วยตัวของท่านเอง มาย่างมาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ
อนุโมทนาบุญนำคุณแม่สมจิตประสมวงศ์จากอำเภอน้ำยืน
อันนี้เป็นเสียงพิธีกร เป็นเสียงพิธีกร
จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมครอบครัวถวายปัจจัยพัฒนาวัดพระอาจารย์หนึ่งร้อยบาท
ของ ของทางวัดเพิ่นนะครับ อาจจะ
คุณพ่อสมจิตดวงโสมา
อาจจะเป็นเสียงรบกวนกัน
จากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลรวมถวายปัจจัยพัฒนาวัดอีกหนึ่งร้อยบาทคุณแม่วราพรดวงโสมา
เพราะว่า เฮากะ สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีก เบิ่งในในพุ่นละนะครับไปจนมาสุด
รวมถวายปัจจัยพัฒนาวัดหนึ่งร้อยบาทจากอำเภอน้ำยืนจังหวัด
ที่ผมแยกออกไปทางข้างบ่แม่นหยังเด้เพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
อุบลราชธานีขอให้คุณพ่อและครอบครัวอย่าเจ็บอย่าจนมั่นคงร่ำรวย
หลากสีหลายๆแนวสิมีสีขาวสีแดงสีม่วงสีชมพู สีเขียวโอ้ยจักสิว่าสีหยังเนี่ยท่านผู้ชมมาเบิ่งมาเบิ่งเอาเองเนาะ
สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลกองทองไหลมา คือทารานำมหาสมุทรใหญ่เกินใหญ่ขาดทำมาค้าขาย
เออทางในมันก็สิมีพระพุทธรูป อยู่ทางในนี่ก็สิมีพระพุทธรูปมาให้ท่านผู้ชมได้มากราบมาไหว้
ธุรกิจการงานความมือให้ได้เงินง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเถิ
ตาม สูตรของศาสนาพุทธนั่นแหละนะครับมี
ด
พระพุทธรูป
สาธุ ไปไปหาเลาะ
แล้วก็
ขอรางวัลสิบสองล้านี
เฮากะเพิ่นก็สิม พวก
แต่ซื้อใบเดียวก็ได้สิบสองล้าน
เอ่อสิมีพวกขันบักเบงนะครับให้บูชาอยู่ทางหน้าแล้วก็
ซื้อให้มันถือ ซื้อก็ถือแต่ซื้อก็คนขายมาอยู่
เอ่อท่านสามารถที่ อ่า มาวางปัจจัยไว้ได้หลายๆรูปแบบนะครับ
เอาให้รัฐบาลบ่ได้รวย
อ่า มันเป็นวิถีของชาวพุทธนะครับ บางจุดไก่ท่านผู้ชมได้ เบิ่งแบบบ่มีเสียงเว้าเนาะเพราะว่าผมใส่ภาพบรรยายไปนำ สวยงามเลยท่านผู้ชมสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามสะออนเป็นตะเบิง เป็นตะเบิงคันมาเบิ่งด้วยตาเจ้าของเองนี่มันสิเป็นตะเบิงกว่าเฮาเบิ่งในเบิ่งในคลิปเนาะ มันจะมันจะน่าดูกว่าท่านผู้ชมเข้ามาดูในคลิป โอ้จะอ่อนน้ำเพิ่นกันยังว่า รอบก่อนผมมามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหลายๆคนเพิ่นก็ คอมเมนต์มาเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าอยากมาเที่ยว อยากมาเที่ยวอยากมาเบิ่งอยู่หม้องใดแถวใดไปแบบใดจังสิไปถึกมาแนวใดจังสิมาถึกบ่ยากเด้ท่านผู้ชม เขามาปากทางมันเพกเพิ่นสิเขียน เพิ่นสิเขียน ป้ายไว้ตลอดนะครับเลี้ยวใส่โค้งใส่งอใส่ท่านผู้ชมสังเกตป้ายเป็นตัวหนังสือเขียนเอา เพิ่นสิเขียนบอกว่าวัดคูณน้อยว่าวัดโนนคูณน้อยว่าซั่นเฮาก็มาตามสอนเพิ่นสิเพิ่นชี้มา ช่วงนี้อาจสิมายากแหน่หน่อยนึงเด้อเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสะพานใหม่อยู่ เฮาก็อาจสิแล่น มาฮอดเลาะๆทางสี่แยกเลี้ยวเข้ามาวัดนี่เพิ่นสิมีสะพานอยู่หั่นอันหนึ่งบัดนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดสะพานอยู่ตอนนี้นะครับเฮาก็สิได้เลี้ยวขวาไปพู้นทางบ้านนากันตมพู้นบัดนี้ อ้อมไปบ้านโนนปลาเล่าก่อนแม่ไปทางบ้านโนนปลาเล่าก็สิเกี่ยวมาทางบ้านโนนนากันตมก็แล่นอ้อมมาอ้อมมาแต่ว่ามันดีแนวหนึ่งคือเพิ่นมีป้ายตลอด นะครับ อ่าเพิ่นสิมีป้ายให้เฮาตลอดเฮาเฮาจะหนีป้าย แม่นจังได๋เฮาก็บ่หลงท่านผู้ชมเฮาก็สิแล่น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 ไปเห็นป้าย
อ่ามารดน้ำมนต์นำกันมา
ทางเลี้ยวหม้องใด เลี้ยวหม้องใดแยกหม้องใดนี่คือเฮาเฮาสิไปตามป้ายเลยสำบายสำบายง่ายๆนะครับ
เออเอาสมุดไปให้เพิ่น รถแม่ก็ได้เบิดนั่นล่ะ
เออเข้าใจได้แบบสบายสบายกันเลยนะครับ
<laughs> มาแต่ใดคน สามคนสี่คนบ่ ห้าคน
ให้ภาพบรรยายไปนำเนาะ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์รดน้ำมนต์ให้ก่อน
ให้ภาพบรรยายไปด้วยแล้วผมก็จะพยายามให้ท่านได้ดูแบบสบายๆไปเลยนะครับสไตล์
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไร
หมอลำเทิงนะครับ
ปีวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาพังภวันตุเตลักขันตุสุลักขันตุบุญรักษา เทวดาคุ้มครองให้เงินไหลกองทองไหลมาคือทลานามหาสมุทรใหญ่เกินใหญ่ขาดธรรมาค้าขาย ธุรกิจการงานความมือให้ได้เงินง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเทิน สาธุ หมอเฟรมกับหมอกามาหาอาจารย์ในเรื่องเฟรมกับกามาหาอาจารย์ด่วนๆ แต่ว่าทางเบียร์เขาบ่ได้เฮ็ด เอาไปเอาป้ายครับ ป้าย ไปเดี๋ยวนี้ป้าย
ตอนนี้ให้ภาพบรรยายไปก่อนนะครับผมจะ ให้ท่านได้ดูภาพสวยๆกันไปก่อนนะครับ
ไปหันไปหันสี่ให้มันมาทำเหมือนทำดึงนะ หันป้าย อนุโมทนาบุญนำคุณแม่อนง ใหญ่หลักพร้อมครอบครัวจากบ้านหนองดินดำตำบลบกอำเภอโนนคูน รวมถวายปัจจัยสร้างเกศพญานาคนำพระอาจารย์สามร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนานำคณะคุณแม่มาจากอำเภอน้ำยืนมีคุณแม่ดิด หนึ่งร้อยบาทคุณแม่เพียรหนึ่งร้อยบาท คุณแม่จันทีพลศรีหนึ่งร้อยบาทคุณแม่เจียมพลศรีหนึ่งร้อยบาท คุณแม่จันท่าโพธิทัก
อันนี้เป็นดอกไม้สด
หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุมาจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี บางคนนี่ที่บ่อ่านนามสกุลเพราะว่าอ่านบ่ออกเด้อ อืมลายมือไปถ้าถือเลขอ่านเนี่ย
มันสิมีหลายหม่องหลายซอกหลายซอกหลายมุม เฮาก็พยายามเข้าไป นำภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ทุกที่เนาะให้เบิ่งเบิดทุกหม่องนั่นล่ะนะครับ หม่องใดก็ว่าแม่นโอ้เป็นตาเบิ่ง อันนี้มาเบิ่งเสี่ยงเซียมซี
เอ่อหลวงพี่โยมาถ่ายรูปนำเด้อหลวงพี่โยเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปนำ
ครับท่านผู้ชม เอาไว้คลิปหน้าเฮามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมเบิ่ง จากคลิปมานะครับจากช่องหมอลำเทิงมานะครับกะให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าไออย่าจามนะครับไปต่ออีกคลิปหน้านะครับ สุขกายสบายใจสวัสดีครับ